สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมสายมรกตนะครับผมวันนี้มีสายมรกตสกุลสายนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้จากพม่าเอื้องสายมรกต ดูนะคะเป็นงานกอสวยและแทงยอดใหม่และกำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอก อันนี้ขนาดหนึ่งกิโลนะครับผมสายยาวอลังการค่ะดูข้างหลังเลยค่ะยาวเป็นเมตรกว่าเลยกำละกิโล นะฮะข้างหลังคือยาวเป็นเมตรกว่าเลยกำละกิโลเลย เนี่ยครับผม เอื้องสายมรกตเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากอันนี้เป็นไม้พม่านะครับผม หนึ่งกิโลแปดร้อยบาทรวมส่งสามกิโล สองพัน ส่งฟรีนะครับผมราคาบอกชัดเจนเนื่องจากราคาการขนส่งขึ้นแล้วก็ไม้ขึ้นนะครับผมตรงนี้กล้วยไม้บางชนิดราคาอาจไม่ได้ตายตัวต้องแจ้งก่อนนะครับผมไม้พม่ากว่าจะข้ามด่านมาได้ค่อนข้างลำบากนะครับผมต้องแจ้งให้ทราบเลยไม้พม่าดอกจะสีเข้มสวยเอื้องสายมรกตตาดำนะครับผมดูกำลังแทงหน่อ เขาจะทิ้งใบทิ้งใบทั้งหมดเนี้ย ทิ้งใบก้านเหี่ยวๆแบบเนี้ยนะครับผมก้านเขาจะเหี่ยวๆอย่างเงี้ยเขาจะออกดอกแน่นอนพอทิ้งใบเสร็จนะครับผมเขาจะเอาให้ตัวเขาเองอ่ะเพื่อแตกยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้ยอดใหม่ของเขาเห็นไหมคะสมบูรณ์นะครับเอาไปติดต้นไม้ห้อยหัวแบบนี้ได้เลยวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมเอื้องสายมรกตหนึ่งกิโลแบบนี้หนึ่งกรัมแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมอันนี้เรารวมค่าขนส่งแล้วนะครับค่าขนส่งกล่องหนึ่งเราประมาณร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อยนะคะรวมค่ากล่องแล้วอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบเลยนะครับ เพราะผมขนส่งแบบอย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้สามกิโลพิเศษโปรโมชั่น สองพัน บาทส่งฟรีนะครับผมส่งฟรีทุกอย่างราคาพร้อมส่งฟรีนะครับผมเรื่องสายมรกตใครสนใจนะสายอลังการแบบนี้โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สินค้าเรามีตลอดส่งช้ายังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมเพราะบางตัวถ้าลูกค้าออเดอร์มาบางตัวเราก็ต้องสั่งนายพรานเก็บอันนี้ต้องพูดตรงๆเราขายไม้ป่านะครับผมอ่าอันนี้ผมขอพูดก่อนเนาะไม้ป่า การที่ไม้ป่ามามันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะมันเขาอยู่บนต้นไม้นะมันก็จะมาสภาพแบบนี้ถ้าใครไม่เคยเลี้ยงไม้ป่าแล้วซื้อไปแล้วค่อนข้างรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเหี่ยวมันแห้งอย่างนี้มันจะรอดไหมนะฮะอันนี้ผมไม่อยากขายให้นะผมพูดตรงๆเพราะเดี๋ยวไปมีปัญหากันทีหลังอันนี้คุณคุณต้องเข้าใจลักษณะของไม้ป่าด้วยว่าฤดูนี้ไม้ป่าส่วนมากเขาจะเหลืองและทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกทั้งหมดนะครับผมอันนี้ผมต้องแจ้งก่อนนะเนี่ยไม้ป่าเขาจะเป็นแบบนี้มาเลยนะครับผมแล้วเขาก็จะเวลาเขาออกดอกดอกเขาจะหอมครับผมแล้วเขาก็จะหายากกว่าไม้ที่เป็นไม้ปั่นตาหรือไม้ขวดนะครับ อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ เอื้องสายมรกตหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมสามกิโลแบบนี้ สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดสนใจกล้วยไม้เอื้องสายมรกตทักแชท add ไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ